โรงเรียนเราแสนงามพันไม้และน้ำเขียวขจี ความสุขไม่มากเหลือล้นแต่ทุกๆคนรู้รักความดี ใจสมานสามัคคี การงานมากมีเกื้อกูลกัน เราจับมือมั่นรวมสร้างฝันอันยิ่งใหญ่ ล้อมรวมดวงใจ เป็นหนึ่งเดียวกัน น้ำใจจากฟ้าหลังมาชุ่มเย็น เคยร้อนลำเค็ญเป็นสุขสันต์ ทั้งครูนักเรียนภาคเพียรผูกพัน
ความจริงแล้วโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยก็มีอยู่ทั่วๆไปก็มีผู้มีจิตศรัทธาที่จะ บริจาคให้สร้าง คราวนี้ที่เป็นส่วนของที่โครงการนี้ทำเนี่ยก็เกิดขึ้นด้วย การอยากจะเห็นการประสานประโยชน์กันระหว่าง ผู้ที่จะไปช่วยเหลือ แล้วก็ผู้ที่จะรับความช่วยเหลือ แล้วชุมชนด้วย คงต้องเอ่ยถึงต้นเรื่องที่เป็นต้นความคิดคือศาสตราจารย์ดร.ธีรพันธ์ เหลืองทองคำซึ่งเป็นผู้ที่ออกไปทำวิจัยภาคสนามมาก แล้วก็เห็นว่าการทำวิจัยภาคสนามเนี่ยผู้ที่ไปทำวิจัยเนี่ย ปัจจุบันนี้ก็เด็กในเมืองหรือนักศึกษานิสิตนักศึกษาในเมืองก็ ไม่ได้ชินกับการที่จะไปอยู่ป่าเหมือนกับสมัยก่อน อีกประการหนึ่งก็คือถ้าสมมุติว่ามีที่ที่จะสามารถให้คน ออกไปทำวิจัยได้อะไรได้ลึกเข้าไปในส่วนต่างๆซึ่งยังไม่มีคนทำวิจัยโดยเฉพาะยิ่งทางภาษาศาสตร์เนี่ยก็จะทำให้สามารถทำวิจัยได้ลึกซึ้งมากขึ้นแล้วก็มีอะไรใหม่ๆที่อยู่ในนั้นเยอะเพราะว่ายังไม่มีคนได้ไปบันทึกหรือสอบสวน ก็เลยเกิดความคิดว่าสร้างอาคารอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อที่จะให้เด็กในชุมชนนั้นใช้ได้ด้วย เมื่อเวลาที่มีวิทยากรไปหรือมีผู้ไปทำวิจัยหรือนิสิตนักศึกษาไปออกค่ายก็จะได้ใช้ได้ด้วย ถ้าไม่สอง พวกนี้ไม่ได้ใช้ชุมชนก็จะใช้ได้ด้วยเพราะฉะนั้นก็เกิดเป็นอาคารอเนกประสงค์ ก็ได้ไปขอให้ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญคืออาจารย์อัจฉราพันธ์เนี่ยไปดูเพราะว่าอาจารย์เคยทำหอพักหออะไรตรงนี้อะไรให้โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนก็ราคาก็พอสมควรแล้วก็ใช้วัสดุซึ่งคงทน ก็ได้ไปเรียนให้อาจารย์มาช่วยก็ เลยทำให้สามารถที่จะนำ เรื่องราวของการที่จะก่อสร้างอาคารที่เป็นมิตรกับสภาพแวดล้อมไปให้เด็กดูด้วยก็คิดว่าจะเป็นอะไรอ่ะ วิชาการซึ่งเป็นรูปเป็นร่างซึ่งเด็กจะได้เห็นได้ด้วยว่าการที่จะอยู่กับธรรมชาติได้แล้วก็ใช้ประโยชน์ร่วมกันได้เนี่ยก็สามารถทำได้ ความคิดอีกประการหนึ่งก็คือว่าคิดว่าอาคารลักษณะนี้ ก็ควรจะมีอยู่ในที่ต่างๆด้วย คือโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนี่ก็จะมีอยู่ตามกระจายตามที่ต่างๆแต่ก็สามารถรวมกลุ่มกันได้ก็คิดว่า อาคารลักษณะนี้เนี่ยจะเป็นศูนย์รวมของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนได้ก็อาจจะมีการชุมนุมกันที่ตรงนั้นหรือว่า อาจารย์ครูอาจารย์ต่างๆก็อาจจะมาชุมนุมกันเป็นคราวๆ ในอาคารลักษณะนี้ ก็ตามความคิดของพวกเราก็คือเราก็อยากจะให้มีอาคารต่างๆเหล่านี้เนี่ยตามจุดต่างๆเพื่อที่จะให้เป็นแหล่งศูนย์รวมของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนแล้วก็ ความจริงแล้วถ้าเป็นไปได้พวกเราก็คิดว่าจะไปช่วยกันสร้างในที่ต่างๆต่อไปอีกเพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์เต็มที่ต่อไป
โรงเรียนเราแสนงามพันไม้และน้ำเขียวขจี ความสุขไม่มากเหลือล้นแต่ทุกๆคนรู้รักความดี ใจสมานสามัคคี การงานมากมีเกื้อกูลกัน เราจับมือมั่นรวมสร้างฝันอันยิ่งใหญ่ ล้อมรวมดวงใจ เป็นหนึ่งเดียวกัน น้ำใจจากฟ้าหลั่งมาชุ่มเย็น เคยร้อนน้ำเค็มเป็นสุขสันต์
ขอบฟ้าที่กว้างห่างไกลแสน สุดชายแดนกว้างใหญ่ลับภูผา เหมือนแล้งไร้ชีวิตและชีวา เหมือนท้องฟ้าขาดแสงแห่งคืนวัน แล้วแสงฟ้าก็ฉายส่องที่กลางฟ้า คือพระราชกรุณามารังสรรค์ เหมือนฝนฉ่ำชื่นฟ้าหลั่งมาพลัน พระเมตตาพระจอมขวัญ ซึ้งกมล ทุ่งร้างยากไร้พงไพรกว้าง ทรงทุ่มเทก้าวย่างทุกแห่งหน ทรงปลูกปัญญาดรุณชน ทรงสร้างคนงามเด่นเป็นหลักชัย ดวงใจไทยพร้อมใจพักรักเจ้าฟ้า สารพระปณิธานล้ำค่าฟ้าผ่องใส เฉลิมพระชนทรงสรานพระหฤทัย เป็นมิ่งขวัญจอมใจไทยนิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการโครงการอักษรศิลป์เพื่อน้อง โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน จุฬาธรรมศาสตร์
โรงเรียนเราแสนงามพันไม้และน้ำเขียวขจี